เทคโนโลยีสมมติที่คุณอยากให้มีมากที่สุด ส่วนหนึ่งของสิ่งที่ทำให้โลกอนาคตในจินตนาการนั้นเชื่อได้คือการมีอยู่และการผสานรวมของเทคโนโลยีการคาดเดาที่น่าประทับใจซึ่งใช้ในวิธีการทำงานในชีวิตประจำวันซีรีส์บางเรื่องเช่น Star Wars ได้รับความนิยมอย่างมาก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะวิสัยทัศน์ทางเทคโนโลยีที่ทำให้โลกของพวกเขารู้สึกร่ำรวยและน่าเชื่อมีเทคโนโลยีสมมติมากมายที่ควรจะเป็นจริงในโลกแห่งนิยายวิทยาศาสตร์และแฟนตาซีแม้แต่ความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีดิสโทเพียนก็ยังมีนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ที่มีความหวังเป็นครั้งคราว ความสนุกอย่างหนึ่งของอุปกรณ์เหล่านี้คือพวกมันห่างไกลจากความเป็นจริงของเรามากโฮเวอร์บอร์ดและเครื่องสแกนหน่วยความจำจะดูน่าประทับใจน้อยลงบนหน้าจอหากเราใช้มันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วในขณะที่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ดำเนินไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปผู้ผลิตเทคโนโลยีในโลกแห่งความเป็นจริงไม่สามารถตามทันจินตนาการอันล้นหลามของผู้มีวิสัยทัศน์ในฮอลลีวูดได้อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีที่ไม่มีอยู่จริงสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักประดิษฐ์และนักวิทยาศาสตร์ในโลกแห่งความเป็นจริงได้ในขณะที่เทคโนโลยีจำนวนมากมีอยู่เฉพาะไอ นอนนิยายวิทยาศาสตร์ในขณะนี้ใครจะรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรในอีกไม่กี่ทศวรรษอุปกรณ์เหล่านี้อาจเป็นของจริง มีอะไรบ้างมารับชมกันค่ะ หนึ่ง Holodeck เป็นอุปกรณ์สมมติจากแฟรนไชส์โทรทัศน์ Star Trek ซึ่งใช้โฮโลแกรม แสงที่ฉายและพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งสร้างภาพลวงตาของวัตถุที่เป็นนอของแข็งเพื่อสร้างการจำลองสามมิติที่เหมือนจริงของฉากจริงหรือในจินตนาการซึ่งผู้เข้าร่วมสามารถโต้ตอบได้อย่างอิสระกับสภาพแวดล้อมตลอดจนวัตถุและตัวละครและบางครั้งเรื่องเล่าที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ในหลายๆซีรีส์ Holodeck เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับลูกเรือของยานอวกาศในซีรีส์ Star Trek Deep Space Nine อุปกรณ์ที่คล้ายกันนี้เรียกว่า Holosuite ซึ่งดำเนินการโดยเจ้าของบาร์ในสถานีอวกาศซึ่งให้เช่าอุปกรณ์เหล่านี้แก่ลูกค้า จากมุมมองของการเล่าเรื่อง Holodeck อนุญาตให้มีการแนะนำสถานที่และตัวละครที่หลากหลายเช่นเหตุการณ์และบุคคลในอดีตของโลกหรือสถานที่หรือสิ่งมีชีวิตในจินตนาการซึ่งจำเป็นต้องใช้กลไกโครงเรื่องเช่นการเดินทางข้ามเวลาหรือลำดับความฝันนักเขียนมักใช้เป็นช่องทางในการตั้งคำถามเชิงปรัชญา Holodeck โดยพื้นฐานแล้วเป็นชุดหูฟัง วี อาร์ ที่ล้ำหน้ามาก Holodeck จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตในจินตนาการที่คุณต้องการในสภาพแวดล้อมที่สมจริงอย่างมาก สอง Transporter เครื่องขนย้ายคือเครื่องเคลื่อนย้ายมวลสารที่สวมบทบาทซึ่งใช้ในแฟรนไชส์นิยายวิทยาศาสตร์องค์สตาร์เทรคผู้ขนส่งอนุญาตให้ teleport โดยแปลงบุคคลหรือวัตถุให้เป็นรูปแบบพลังงานกระบวนการที่เรียกว่าการทำให้เป็นวัตถุจากนั้นส่งลำแสง ไปยังตำแหน่งเป้าหมายหรือส่งกลับไปยังผู้ขนย้ายซึ่งจะถูกแปลงกลับเป็นสสารการปรับสภาพใหม่ตั้งแต่นั้นมาชื่อและแนวคิดที่คล้ายคลึงกันก็ได้มาถึงสถานการณ์ในนิยายวิทยาศาสตร์อื่นๆในวรรณคดีเช่นซีรีส์ Thousand Cultures เกม SimEarth เป็นต้น สาม เครื่องปฏิกรณ์อาร์คเตาปฏิกรณ์อาร์คของไอรอนแมนเตาปฏิกรณ์อาร์คแรกเริ่มเดิมทีเป็นเตาปฏิกรณ์ฟิวชั่นที่สร้างจากเตาปฏิกรณ์เดิมให้มีขนาดเล็กลง โดยอาศัยพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันจากพาลาเดียม เพลเดียมซึ่งแม้จะให้พลังงานแก่ชุดเกราะของเขาแต่เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ตัวนี้กลับกลายเป็นพิษที่บั่นทอนสุขภาพของโทนี่ต่อมาโทนี่ได้รับสูตรพลังงานของพ่อโฮเวิร์ดสตาร์กจากนิกฟิวรี่ทำให้เขาค้นพบธาตุใหม่ที่มีชื่อว่าไวเบรเนียมซึ่งเป็นแหล่งพลังงานใหม่ที่สะอาดและมีประสิทธิภาพมากกว่า พาลาเดียมทำให้เขารอดตายจากสารพิษ ให้พลังงานแก่ทั้งสตาร์ทาวเวอร์และชุดไอรอนแมนแกนพลังงานขนาดเล็กเหล่านี้สามารถลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลของเราได้อย่างง่ายดายและลดภาวะโลกร้อน สี่ จาวิสจากไอรอนแมน ผู้ช่วยส่วนตัว เอ ไอ นี้สร้างขึ้นโดยไอรอนแมน เองช่วยแก้ปัญหาอย่างสงบและเข้าใจเนื่องจากเขาสามารถอ่านและตอบสนองต่อความคิดและอารมณ์ของผู้ใช้ได้ ห้า โฮโลแกรมจากหลากหลาย Star Wars Jem and the Holograms The Jetsons Batman อี ที ซี มีการใช้โฮโลแกรมในภาพยนตร์และรายการทีวีมากมายแต่หนึ่งในรูปลักษณ์ที่โด่งดังที่สุดของพวกเขาคือในภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ภาคแรกด้วยเทคโนโลยีนี้ผู้คนสามารถส่งข้อความโฮโลแกรมที่บันทึกไว้ล่วงหน้าหรือพูดคุยแบบเรียลไทม์ได้เช่นเดียวกับการโทรผ่านสกายป์ หก Speeder Bike จาก Star Wars จักรยานยนต์ความเร็วสูงเหล่านี้จากจักรวาลสตาร์วอร์ผ่ากลางอากาศด้วยความคล่องแคล่วสูงสุดและจะช่วยนักขี่จักรยานตัวยงในการเดินทางรอบเมืองได้อย่างแน่นอนนอ เจ็ด ไขควงโซนิกจาก ด็อกเตอร์ไคร เครื่องมืออเนกประสงค์นี้สามารถล็อกและปลดล็อกประตูแทรกแซงเทคโนโลยีสแกนสิ่งมีชีวิตและอื่นๆอีกมากมายใครจะไม่ต้องการมัน แปด Hypersleep Pass จากผู้โดยสาร พอดแบบปิดนี้ให้พื้นที่ควบคุมอุณหภูมิซึ่งผู้ครอบครองสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานหลายปีในขณะที่รักษาอายุและสุขภาพตราบเท่าที่พวกเขาใช้อย่างมีความรับผิดชอบพวกเขามีศักยภาพที่จะเป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์ ความจริงสำหรับภาวะ hypersleep คือในนิยายวิทยาศาสตร์ที่รุ่งโรจน์ทั้งหมดเราไม่มีทางเข้าใกล้การสร้างแอนิเมชันที่ถูกระงับหรือที่เรียกกันอย่างถูกต้องว่าการจำศีลจากภาพยนตร์ที่เราชื่นชอบสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดที่เราได้รับคือข้อเสนอในปี สองพันสิบสี่ ต่อ NASA โดย SpaceWorks Engineering สำหรับที่อยู่อาศัยสมมุติที่เรียกว่า Torpor Inducing Transfer Habitat for Humans Tests to Mars Hypersleep คืออะไร แม้จะเป็นที่นิยมคำว่า Hypersleep มีอยู่เฉพาะในนิยายวิทยาศาสตร์เท่านั้นและมักถูกนิยามว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของแอนิเมชันที่ถูกระงับซึ่งการทำงานของร่างกายไม่เพียงช้าลงเท่านั้น เก้า กระบี่แสงดาบเลเซอร์หรือ lightsaber เป็นอาวุธในเนื้อเรื่องที่แต่งขึ้นและทรงอานุภาพของอัศวินเจไดในจักรวาลสตาร์วอร์สมีลักษณะเป็นดาบแต่ตามชื่อภาษาอังกฤษ saber แปลว่ากระบี่หรือดาบโค้งซึ่งสะพายโดยทหารสมัยก่อนในยุโรปและอเมริกาแต่แทนที่จะมีใบเป็นโลหะอย่างทั่วไปใบดาบของกระบี่แสงจะเป็นเลเซอร์พลังสูง ซึ่งสามารถทะลุทะลวงโลหะแข็งได้โดยไม่ต้องออกแรงมากนักกระบี่แสงมีบทบาทสำคัญมากใน Star Wars ทุกภาคทั้งในภาพยนตร์เกมและนวนิยาย อาวุธ Star Wars เหล่านี้โดยพื้นฐานแล้วเป็นดาบพร้อมใบมีดพลาสมามีองค์ประกอบที่โดดเด่นและมีสไตล์ไม่ว่าพวกมันจะถูกใช้โดยเจไดหรือซิธแม้ว่าพวกมันอาจอันตรายเกินไปสำหรับทุกคนในบ้าน สิบ ท่อด่วนที่มา The Polar Express ท่อลมเหล่านี้ใช้โดยเอลเพื่อไปรอบๆโรงงานของซานต้าท่อลมเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนกับไฮเพอร์ลูพัสในปัจจุบันรูดสิบผู้ขับขี่ไปและกลับจากสถานที่ที่ต้องการด้วยความเร็วที่น่าประทับใจ สิบเอ็ด อุปกรณ์เพอร์ซิลจากจุดเริ่มต้น Dream Machine นี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้ฝันเห็นชัดเจนในความฝันของตนเท่านั้นจึงช่วยให้สามารถควบคุมเนื้อหาได้แต่ยังช่วยให้พวกเขาสามารถเชิญผู้อื่นเข้าสู่โลกแห่งความฝันได้อีกด้วย สิบสอง เครื่องสแกนหน่วยความจำจาก พบกับโรบินสัน คิดค้นโดยเด็กอัจฉริยะลูอิสเพื่อเรียกคืนความทรงจำที่หายไปนานเกี่ยวกับแม่ของเขาแกดเจ็ตโฮมเมดนี้จะสแกนสมองคุณเพื่อหาความทรงจำที่ต้องการและฉายภาพความประทับใจที่ฝังไว้บนหน้าจอทรงกลม สิบสาม กิตติจาก อัศวินไรเดอร์ คิดไม่เพียงแต่พูดได้เท่านั้นเขายังมาพร้อมกับคุณสมบัติมากมายเช่นเครื่องพ่นไฟเครื่องยิงแก๊สน้ำตาและอื่นๆอีกมากมายทำให้รถคันนี้แทบจะอยู่ยงคงกระพัน